แต่บางครั้งครับ การจะอยู่ด้วยกันไปตลอดมันก็ยากครับ ใช่ครับ ถ้าใครที่ติดตามพวกเราทั้งสองคนมาตลอดจะรู้ครับว่า เราสองคนเหมือนหยินกับหยางเลยนะ เราแบบแตกต่างกันมาก เส้นทางการเดินไปของแต่ละคนก็แตกต่างกันครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ผมมีเพลงเพลงหนึ่งอยากจะร้อง เป็นความในใจของผมนะครับ ถ้ารู้จักเพลงนี้ ช่วยร้องกับผมหน่อยนะครับ อย่าไปเจอใครที่ร้าย
โอ้
ขอให้เธอ ขอให้เธอ
ไอ้เหี้ยเพลง
ม
มีความสุขกับคนดี
ความสุขกับคน ดีๆที่เธอเจอ
ที่ได้เจอ ที่
ที่
ได้เจอ
ได้ มีความสุขกับชี
กับ ชีวิ
วิต
ต บอกว่าไม่เศร้าไง โคตรเศร้าเลย ดนตรีสดเหรอ
ถ้าคุณเข้าใจความรู้สึกของผมทั้งคู่นะครับ
เฮ้ยดนตรีสดเลยนะเนี่ย
มันอาจจะตรงกับชีวิตของใครสักคนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ช่วยร้องดังๆคิดซะว่าเป็นคำอวยพรครับ
เกินไปดนตรีสดมันเกินไป
สักวันเราเองคงเข้าใจ รู้ดีว่ารักนั้นไม่ง่ายได้
รักมันไม่มีได้
รู้ตัวเราคงไปกันไม่ไหว
อย่าร้องไห้
ฉันเองยังคงเป็นห่วงเธอ
พี่คิดว่าจะร้องไห้แล้วอ่ะ
ถ้าไปเจอกับใครเขาไม่หวังดี
น้ำตามันคลอแล้วอ่ะ
หันมองฉันที่อยู่ตรงนี้ เธอยังคงไม่ไว้ใจใคร มีแต่ฉั
ที่ฉั
นเป็นเพื่อนเธอ
นจึง คือเธอ อย่าร้องนะลูก
อธิษฐานขอให้เธอ
ฉันคอยเจอ
ทุกคน
อย่าไปเจอใครที่ร้ายๆคอยเจอ คอยเจอ มีความสุขกับคนดีๆที่เธอเจอ ที่ได้เจอ
ฉันเองยัง คงก้าวเดินไป ช่วงเวลาทำใจฉันแสนนานช่างมันเรายังเป็นคนใช่ไหม เธอไม่ต้องเป็นกังวล
เธอให้ฉัน
ให้ฉันเอง อธิษฐาน
ขอให้เธอ อย่าไปเจอใครที่ร้ายๆขอให้เธอ ขอให้เธอ มีความสุขกับคนดีๆที่เธอเจอ ที่เธอเจอ
อย่าไปเจอใครที่ไม่รัก
ขอให้เธอ ขอให้เธอ
ว่ามา
มีความสุขกับคนดีๆที่ได้เจอ ที่เธอเจอ
มีความสุขกับชีวิต ให้มันดังๆทุกคน
ไอ้เหี้ยเริ่มดูไม่ไหวแล้ว
มันคือความหวังดี ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ เรายังเป็นพี่น้องกันตลอดไป สุดท้ายครับทุกคน
ขอให้เธอ ขอให้เธอ
ทุกคนร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
มีความสุข ที่ได้เจอ ที่เธอเจอ อย่าไปเจอที่ร้ายๆขอให้เธอ ขอให้เธอ มีความสุขกับคนดีๆที่ได้เจอ ที่ได้เจอ
มีความสุขกับชีวิต ฉันไม่อยากให้ใคร มาทำร้ายเธอ โอ้เธอ โอ้เธอ อย่างที่บอกผมกับพี่สิงห์เราต่างกันมากนะครับ ทั้งความใฝ่ฝัน สิ่งที่เรา
ไม่ร้องนะ คิดลูก
ผมไม่รู้จริงๆครับว่า โอกาสสุดท้ายที่เรา จะมีโอกาสได้ยืนอยู่ด้วยกัน ที่เราจะร้องเพลงให้ทุกๆคนฟัง
ไอ้เหี้ย
มันจะมาอีกเมื่อไหร่ครับผมไม่รู้วันพรุ่งนี้มันคือวันไหน มันอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ หรือคอนเสิร์ตนี้แล้วก็ได้ครับ แต่ทุกคนไม่ต้องห่วงครับ มันแค่การไปเติบโตครับ เรายังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม
ใจเย็นลูก
เล่นเกมด้วยกันทุกคืนครับ
ใจเย็น
หัวร้อนด้วยกันประจำครับ และเราคุยกันทุกวันนี่คือเรื่องจริง
โอ้ยคุยกันทุกวันนี่กับแฟนดีอ่ะ
ผมอยาก มันจะดีมากๆครับถ้าภาพความทรงจำในวันนี้ผมไม่รู้มันจะมีอีกเมื่อไหร่ ถ้าภาพนี้มันสามารถ เก็บไว้ในใจผมได้ตลอดไปผมอยากให้ใครสักคนหนึ่งมายืนอยู่ข้างๆผมครับขอเสียงให้กับสิงโตปรัชญาหน่อยครับ
แล้วหนักกว่าน้องอ่ะ แล้วพี่ซีแต่งตัวเสร็จยังน่ะ แต่งตัวยังไม่เสร็จเลยดูดิ
ทุกคนครับ ไม่น่าเชื่อนะครับเราไม่ได้นัดกัน
พี่สิงกู
เปลี่ยนเสื้อผ้ากันแต่อย่างใดเลยครับอันนี้คือเรื่องจริง มันเหมือนภาพแรกที่เรารู้จักและได้เจอกันเลยครับ มันเหมือนชุดนิสิตแค่ขาดไทยเขียวแค่นั้นเองครับ
โอ้ยจริงอ่ะ
ใช่ขาดไทยเขียว ทำไมเออเอาละ
เดี๋ยวพี่สิงห์ร้องไห้ด้วย
ผ่านเวลามานานมากพี่ เกือบสิบปีที่เรารู้จักกัน ผมอยากให้ภาพนี้ มันปรากฏอยู่ในใจผมและพี่ พอพูดต่อหน้าเขาแล้วพูดไม่ค่อยเก่งว่ะ ผมเอาเป็นว่าวันไหนที่พี่เครียดวันไหนที่พี่อยากร้องไห้วันไหนที่พี่เศร้าหรืออะไรก็แล้วแต่ พี่จำภาพนี้ไว้แล้วกัน ทุกๆคนครับผมเชื่อว่าทุกๆคนจะเข้าใจพวกผมสองคนและมันอาจจะตรงกับชีวิตของใครสักคนอย่างนี้นะครับ ช่วยร้องฮุกสุดท้ายดังๆให้มันเป็นคำอวยพรให้มันเป็นความปรารถนาดีและความห่วงใยนะครับ ร้องฮุกสุดท้ายพร้อมๆกันกับผมนะครับ ผมรักพี่นะ
โอ้ย
รัก คำเดียวพอคำเดียวพอจริง อย่าไปเจอใครที่ร้ายร้าย
ขอให้เธอ ขอให้เธอ
ดังๆนะครับ
มีความสุขกับคนดีๆ ที่ได้เจอ ที่ได้เจอ อย่าไปเจอใครที่ร้ายร้าย ขอให้เธอ ขอให้เธอ มีความสุขกับคนดีๆที่ได้เจอ ที่ได้เจอ
มีความสุขกับชีวิต
มาดูคอนเสิร์ตทำไมกูมาเสียน้ำตา